สวัสดีค่ะ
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 มาร่วมงาน
มาร่วมงานก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ แล้วก็ยิ่งวันนี้พวกเราทั้งสี่คนก็ได้มีโชว์พิเศษให้กับงานนี้ด้วยเหมือนกัน
เป็นยังไงโชว์มันจะเป็นยังไงเราจะมีอะไรได้ เซอร์ไพรส์คนชมไหม
อยากให้เราติดตามค่ะ แต่ว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะชอบกัน
เราได้เดินดูบรรยากาศกันยังดูแบรนด์ต่างๆเป็นไงบ้าง
แต่เมื่อกี้ระหว่างทางที่เดินมาก็เห็นแบบว่าเยอะแยะมากมายใช่ค่ะ
น่าช้อปปิ้งมาก
ก็วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ beauty brand เลยเนาะก็ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปกับทุกๆคนมากๆค่ะ
อ่ะ ลุกลุกใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
วันนี้ลุกเป็นไง
ลุคเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ลุคใช่ไหมคะ ถ้าส่วนตัวหนูก็จะเป็นวันนี้จะออกฝอนิดนึงค่ะ
<laughs>
เป็นแบบว่าเอ่อดิว่าสาวค่ะ เพราะวันนี้ต้องร้องเพลงเพลงหนึ่ง
อ่
อ่
ที่ใช้
า
า
พลังมา
อันนี้แหละเซอร์ไพรส์ของจริง
อืม
กๆค่ะ
ก็คือเป็นการโชว์ร่วมกันเลยใช่ไหม
เรา
หรือว่าแยกกัน
แยกโชว์
แยกค่ะแยกแยก
แยกโชว์กันค่ะ
อ่า
ใช่
อ่ะแล้วลุคของ pixxie ล่ะคะวันนี้เป็นยังไง ของเรา
เรามาแนวธีมสีดำ
เออ
ใช่ค่ะ เป็นธีมสีดำ
แล้วอะไรต่อ
และ
แล้วก็แบบว่า
ดำดำเงินดำ
ดำดำแกลมแก
ถูกต้องถูก
เงิน
ลม
ต้อง
ใช่
เออ
อ่าฝากงานวันนี้หน่อยค่ะว่าเราจะได้เห็นอะไรจากที่ไหนบ้าง
ค่ะก็วันนี้นะคะอยากให้ทุกคนรอลุ้นแล้วก็รอเชียร์นะคะที่ Central Beauty Awards นะคะ พวกเราก็จะเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เหมือนที่พูดไปเลยว่ามีโชว์พิเศษพิเศษด้วยยังไงก็อยากฝากพวกเราทั้ง สี่ คนนะคะ แล้วก็ฝากติดตามโชว์ของวันนี้ด้วยค่ะ
อ่ะอัปเดตกันหน่อยค่ะผลงานตอนนี้ มีอะไรให้เราได้
ค่ะก็ล่าสุดของ pixxie เพิ่งปล่อย ไม่เพิ่งหรอกจริงๆก็นานอยู่แล้ว <laughs> ประมาณหลายเดือนแล้วเพลง
ใช่
Toxic นะคะ ก็ฝากทุกคนไปฟังกันได้แล้วก็สามารถเต้นกันได้ค่ะแล้วก็
ใช่แต่ว่าล่าสุดมีกับพี่นนท์ด้วย
ใช่ใช่ชุด
อ๋อ Badly
ใช่
Badly ไป feat กับพี่นนท์ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ใช่
feedback
โอ้เห็น
ยอดวิวเยอะมากเลย
ไวมากขึ้นขึ้น่ไวมากค่ะพวกเราก็คุยกันว่าแบบอุ้ยห้าวันแล้วแบบไปเป็นหลักล้านเกือบเกือบสองล้านแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนนี้น่าจะทะลุไปสองล้านกว่า
ใช
แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ที่ให้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยสำหรับเพลง Badly นะคะ มีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
พี่นนท์เต้นค่ะ แฟนคลับพี่นนท์น่าจะแบบดีใจ
<laughs>
เพราะว่า pixxie เห็นตอนแรกที่พี่นนท์เต้นว่าเฮ้ยพี่นนท์เต้นได้
ว้าว
ใช่เขาเต้นเก่งด้วยค่ะ
ใช่
โดนแซวไหมโดนแซวว่า
เขาโดนพวกหนูแซวไปในกองเรียบร้อยค่ะ ใช่แต่ว่าก็ นั่นแหละค่ะ ก็อยากฝากผลงานของทั้งพี่นนท์แล้วก็ของทาง pixxie ด้วยค่ะ แล้วก็ของวงแบมเป็นไงบ้างคะ
น้องแบม
วงแบมนะคะ ตอนนี้ก็เอ่อซิงเกิลล่าสุดค่ะ ชื่อเพลงว่าไม่อ่อมนะคะ ก็ยังเข้าไปฟังนะคะ เข้าไปเต้นกันได้นะคะที่
อ่า
YouTube Lit Entertainment นะคะ ฝากด้วย
ก็ challenge ของเพลงของก็
ทุกคนก็ยังไม่อ่อมนะคะ ห้ามอ่อมค่ะ ห้ามอ่อม
เป็นยังไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆ เพื่อนๆ หลายคนค่ะ แล้วทั้งในวงการ T-Pop แล้วก็เอ่อทุกๆ คนก็ให้การตอบรับอย่างดีมากๆ บอกว่าชอบมากสนุกมากค่ะ ก็ดีใจมากๆ ที่แบบว่าทุกคนชอบกัน แล้วก็ฝากพี่ๆ ทุกคนด้วยนะคะ ถ้าเต้นได้เต้นมาให้หนูดูด้วยนะคะ ได้ค่ะ
จะสอนหน่อยไหมจะสอนหน่อยไหม
นี่เอา pixxie ด้วย
อ่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะอะอายะอ่อม แล้วก็เด้งอก ตึกตึกตึกเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ตึกตึก
ไอ้ยะอ่อมเฮ้ย
อ่อมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ประมาณนี้
เฮ้ย
ประมาณนี้
เราจะสอนเราจะสอนที่นอนกลับไหมเพลง
มันมี
อะไรนะคะ
ของเรา
toxic เหรอคะ
แปลว่า badly
เราว่าได้
แบลลี่ดีกว่าแบล
แบลลี่แบลลี่แบล
ใหม่ล่าสุด
ลี่
ลี่
มา
อย่างนี้
อะไรใหม่ๆมาสอนท่าเต้นกันกลางวงสัมภาษณ์
อะไรใหม่ๆ จริง
I want your love got your
อันเชล ปะ
โอ้โห
touch got I want it way too much to tease me to please me I want you badly กะกะ
อาจ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
จะยังอาจจะยัง อาจจะยัง
<laughs> เดี๋ยวให้ไปซ้อมก่อน
โอเค
โอเค ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ